รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาที่จังหวัดอ่างทองนะครับที่นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะฮะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใจกลางเมืองอ่างทองนะฮะก็เรียกว่าเป็นเมืองรองต้องเที่ยวของอ่างทองเลยนะครับที่นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับแล้วก็มีโซนสวนสัตว์ที่เขากำลังพัฒนาอยู่นะครับซึ่งก็มีหลากหลายเลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมตอนนี้ อากาศดีด้วยนะครับแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเดี๋ยวพาไปชมด้านในกันครับ ที่นี่นะครับก็คือบ้านรักน้ำนะครับ บ้านรักน้ำนั่นเป็นชื่อของร้านนะครับแต่ว่า สิ่งที่เราอยากจะมานำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใจกลางเมืองอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมีธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะนะฮะเขามีการนะครับทำเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะมีลักษณะเป็นซุ้มของสัตว์เล็กๆอยู่มากมายนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับแล้วก็มีซุ้มอาหารที่นั่งอยู่เป็นจุดๆๆๆนี่ดีมากๆนะฮะแล้วก็มี บ้านหงส์นะฮะ สามารถที่จะมาชมได้แล้วเขาก็จะมีจุดในการให้อาหาร สัตว์ต่างๆด้วยด้านในนี้มีปลาคาร์ฟด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปชมด้านในยังมีอีกมากมายเลยครับผม เข้ามาด้านในแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเราจะเห็นนะครับเป็นกรงนกนะฮะจะมีป้ายเขียนว่านกแก้วซันคอนัวนะครับซึ่งก็จะมีการนะฮะทำกรงไว้แล้วก็มีนกแก้วหลากสีสันเลยสวยงามมากๆนะฮะตรงนี้เองนะครับอยู่ใจกลางเมืองอย่างที่บอกไปตรงข้ามนี้ก็จะเยื้องๆอยู่กับทางสำนักงานที่ดินของจังหวัดอ่างทองนะครับมาเที่ยวได้นะครับแล้วเขาก็มีการจัดวางพื้นที่เอาไว้สวยงามน่ารักมากๆนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันนะครับว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะครับให้ ครอบครัวนะครับหรือว่าเด็กๆที่จะมาเที่ยวที่นี่มาได้เลยนะครับ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ
คุณผู้ชมครับเข้ามาแล้วนะครับเราจะเห็นโซนที่นอกจากซุ้มอาหารนะที่เราได้อธิบายไปแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับให้กับน้องๆหนูๆนะครับเด็กๆนะครับเข้ามาเล่นสนุกได้นะครับก็จะมีทรายนะครับแล้วก็มีให้ปีนป่ายมากมายนะครับมีบ้านของเด็กเล็กๆนะครับมีขนมมีของฝากมากมายนะครับที่จะดึงดูดความสนใจนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะน้องๆที่ชอบไดโนเสาร์นะฮะเมื่อสักครู่นี้มีตัวแล้วนะมี2ตัวแล้วตัวนี้นะฮะนี่เราจะเห็นบ่อยๆนะครับนี่ก็คือเจ้าบลูนะ
มองเข้าไป
รู้จักไหมเคยถ้าดูภาพยนตร์บ่อยๆรู้จักนี่เจ้าบลู ครับคุณผู้ชมครับมาถึงจุดนี้นะครับก็จะเป็น Mini Zoo นะฮะจะมีป้ายบอกอยู่นะครับก็จะเห็นโซนนะครับที่เป็น สวนสัตว์นะฮะมีหลายอย่างที่เราเห็นนี้ก็มีนกแก้วเมซอนนะปีกส้มนะฮะมีเจ้ากระต่ายแล้วก็เดี๋ยวมี meerkat มีม้าแคระอะไรเยอะแยะเดี๋ยวพาเข้าไปดูคุณผู้ชมตามมานะครับ นี่นะฮะมาถึงด่านแรกนี่เลยนะครับเด็กๆชอบแน่ๆนะครับนี่ก็คือเจ้ากระต่ายนะครับเจ้ากระต่ายโอ้ยน่ารักมากเลยนี่สีขาวด้วยนะ นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย น่ารักมากน่ารักมากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีนะครับอาหารนะครับมาให้เจ้าพวกนี้ด้วยมันต้องรอเราอยู่แน่ๆนะครับเดี๋ยวไปทางนู้น เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเราจะเห็นนะครับเป็นอาหารสัตว์ต่างๆเนี่ยมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะฮะเป็นหนอนเป็น แครอทนะครับมีนมแต่ว่าเดี๋ยวเอาไปให้เจ้ากระต่ายก่อนแล้วกันนะเพราะว่าแครอทเนี่ยแน่ๆแล้วกระต่ายต้องกินนะครับอ่ะไปเดี๋ยวย้อนกลับไปทางนู้นนิดนึงฮะ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับสัมภาษณ์นิดนึงครับ โอ้ยไม่พูดไม่จาเลยนะครับกินอย่างเดียวนะครับ เนี่ยมีหลายตัวมากๆนะฮะอันนี้ก็เอามาให้ได้เขาก็จะมีจัดเป็นเซต แบบนี้เอาไว้นะครับให้ สัตว์ชนิดต่างๆเดี๋ยวเขาจะมีคนอธิบายนะฮะเจ้าตัวนี้อ่ะ กินครับกินครับ อร่อยไหมครับเกิดเป็นกระต่ายดีนะ กินแต่แครอท อ่ะนี่ นี่ นี่ เห็นไหม อันนี้ตัวนี้มีมารยาทรับไปแล้วก็ไปกินข้างใน เนี่ย โอ้โห นุ่มมากนุ่มมากนะฮะนุ่มมาก นะฮะ อ่ะฝากไว้อันนี้อีกอันนึงไว้ กินไปกินไป นี่ครับอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือนี่อะไรครับ what is this หนอนครับหนอนอันนี้นะเขาบอกว่าเอาไปให้เจ้า เมียแคทตรงนี้นะครับเมียแคทจะกินหนอนนะครับ แต่ไม่รู้ให้ยังไงเหมือนกันเดี๋ยวไปลองดูไปลองดู ครับไปลองดู ก็จะดึกๆนิดนึงนะ อ๋อให้มัน ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอ้ มันจู่โจมมากครับ จู่โจม โอ้มันจู่โจมมาก โอ้มันกินหนอนเหรอเนี่ย ใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้ไม่ต้องแย่งกันครับน้อง อย่าแย่งกัน ทีละตัว ต่อคิวไปไหนแล้วอ่ะหล่นไปแล้ว นะฮะ นี่คือเจ้าเมียแคทนะครับ ครับนี่คือการให้อาหารเจ้าเมียแคทนะฮะผมก็เพิ่งเคยนี่แหละ เห็นไหมเนี่ย ใจเย็นนี่มันเอาเท้าเขี่ยก่อนนะฮะ เพราะนั้นมันกลัวไม่ได้กินนะ นี่นะฮะก็คือ พาตาโกเนียนมาร่า นะ มันคือตัวอะไรอ่ะ กินครับ มันคือตัวอะไรอ่ะมาร่า อ๋อเป็นกระต่ายเหรออ๋อ นี่ก็คือแพะแคระนะแพะแคระ นะแพะแคระนี่คือแพะแคระอันนี้คือแพะอ๋อไม่ใช่หรอก <laughs> นี่ดูหน้าไม่ใช่แพะเนี่ยเจ้านี้คือแพะ นะฮะคือแพะแคระนะฮะโอ้โหมีหลากหลายเลยนะครับ เจ้าม้าตัวนี้มันก็มาดมๆนะฮะสวัสดี คุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็จะเห็นแบบนี้นะครับก็บรรยากาศแบบที่ผมเห็นเนี่ยแหละครับแล้วก็ยังมีอีกมากมายนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับเราสามารถที่จะเดินอ้อมไปถึงนู่นเลยนะฮะ นี่นะฮะนกแก้วนกแก้ว โอ้นี่สวยมากนะฮะ เป็ดหน้าผี นี่ ก็ถือว่ามีหลายอย่างนะ นี่เต่าสุคาต้า เต่าสุคาต้าครับ เราสามารถเดินเข้ามาได้นะครับมีกรงของ แรคคูนด้วยนะครับแรคคูนนะฮะ เข้าไปดูใกล้ๆนิดนึงอะแรคคูนแรคคูน อันนี้แพะแคระ มันนอนอยู่ฮะ ฮัลโหล เงียบเลยฮะ อยู่ข้างในแรคคูน แรคคูน Good evening hello ไม่พูด ไม่ยอมพูดกับผม ดูดิหน้าตามันใจดีนะฮะกวางดาวอินเดียกวางดาวอินเดีย นะฮะ หาอาหาร นี่คือกวาง ดาวอินเดียนะครับ ก็จะเห็นกวางนะครับตัวที่ไม่ใหญ่มากนะฮะ หน้าตาเป็นมิตรมากครับ อยู่บริเวณโดยรอบนะครับคุณผู้ชมมองไป ด้านนี้นะครับก็จะมีบึงน้ำนะครับแล้วก็มีเป็นซุ้มนะครับให้นั่งพักกันได้นะครับแล้วก็มีเป็นซุ้มโซนนี้นะครับที่เดินรอบๆตามผมมาเนี่ยก็คือเป็นโซนของสวนสัตว์นะฮะที่เขาบอกว่าเป็น Mini Zoo ของร้านนั่นเองนะครับตรงนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าอยู่ใจกลางของเมืองอ่างทองเลยปกติแล้วเนี่ยมาอ่างทองก็จะมาเที่ยววัดนะครับมาเที่ยววัดมาเที่ยว ส่วนมากจะเป็นวัดนะที่นี่ที่อ่างทองนะ บรรยากาศแบบนี้ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับก็มีที่นี่นะครับ มีนกกระจอกเทศด้วยนะฮะ นกกระจอกเทศนะมีหลายตัวด้วยนะ นี่คือแกะ สายพันธุ์นิวซีแลนด์ นี่ต้องต้อนมันเข้าไปนะ เห็นไหม อันนี้ทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋อเข้าไปทางนู้นเหรออ๋อ มันต้องเดินออกมาข้างนอกเหรอ อ๋อเดินมาข้างนอกเราก็ไปนู่นเหรออ๋อ แสดงมันจะต้องไปอยู่ในที่ของมันนะครับ นี่ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะออกมาแล้วฮะออกมาแล้วฮะโอ้โห ปุ๊บปั๊บตุ๊บตับเลยนะครับกลับไปที่เดิมอีกนะครับไปผิดที่ครับไปผิดที่ครับ ได้แล้วโอ้มันแข็งแรงเหมือนกันนะเนี่ย แอบดูแอบดู มีสนามย่อมๆอยู่นะครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีครับคุณผู้ชมครับมาเที่ยวได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็น จังหวัดเมืองรองนะครับอยู่ไม่ไกล นะครับก็ทางผ่านนะครับมาเที่ยวหลายจังหวัดมาทางสุพรรณบุรีมาอ่างทองมา สิงห์บุรีนะครับก็แวะมาที่ จังหวัดอ่างทองนี้นะครับไปเที่ยววัดทำบุญแล้วนะครับช่วงเย็นๆก็อาจจะมาหานั่งรับประทานอาหารนะครับมี ฟาร์มแบบนี้นะครับให้ดูมีสัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็มีนะครับเป็นซุ้มอาหารหรือว่าอยากจะมาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามาเนี่ยไม่ทานอาหารก็ได้ครับมาชมสัตว์เนี่ยพาเด็กๆมาเด็กๆเขาไม่คิดเงินนะครับแล้วก็พาผู้ใหญ่มาราคาไม่แพงมากนะครับ มาเที่ยวแบบนี้ได้นะครับพาครอบครัวมาช่วงเย็นๆนะครับเอาละครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมจะพาผู้ชมนะครับไปพูดคุยนะครับกับ พี่แป๊ะนะครับที่เป็นเจ้าของของที่นี่นะเขาบอกว่าเขาก็ทำกันใน ครอบครัวนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เพราะว่าจริงๆนะอยู่หน้าร้านเนี่ยหากมองมาเหมือนจะเป็นร้านทั่วไปแต่ว่าเข้ามาจะเห็นแบบนี้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เขานะครับว่าเขามีแนวความคิดอย่างไรนะครับแล้วก็การทำแบบนี้เขาต้องการจะส่งเสริมนะครับให้อ่างทองเนี่ยเป็น มีแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอีกแห่งด้วยฮะเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันฮะ บรรยากาศของสัตว์นานาชนิดที่อยู่ในสวนสัตว์ขนาดเล็กที่ทางร้านบอกว่าเป็น Mini Zoo ใจกลางเมืองอ่างทองเรียกว่าสนุกมากๆครับมีสัตว์หลายประเภทมีกิจกรรมให้ทำด้วยเหมาะมากกับครอบครัวที่ต้องการพาเด็กๆมาที่สำคัญเจ้าของร้านเกริ่นกับเรามาว่าอยากจะทำให้ร้านแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเมืองรองให้คนในจังหวัดอ่างทองหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเยือนแวะมาเช็คอินถ่ายภาพกับสัตว์ต่างๆมาสัมผัสบรรยากาศในช่วงยามเย็น
หน้าตามันน่ารัก
หลีกหนีความวุ่นวายในเมืองกรุง
ดูมัน
มาพักผ่อนแบบชิลๆรวมทั้งยังช่วยเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอ่างทองด้วย แต่เดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกับคุณแป๊ะซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่และยังมีอะไรน่าสนใจอีกเดี๋ยวไปพูดคุยรายละเอียดกับคุณแป๊ะกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณแป๊ะที่เป็นเจ้าของบ้านรักน้ำสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับถามว่าที่นี่เนี่ยเราทำมายังไงเป็นมายังไงถึงมาเป็นรูปร่างแบบนี้ได้ครับ
ก็เดิมทีผมทำร้านเหล้าอยู่ด้านบน แล้วก็เช่าพื้นที่ของตรงเนี้ยพื้นที่เต็ม เรามองแล้วว่าพื้นที่มันเหลือ เราก็ทำร้านอาหารดีกว่านะ บวกกับที่บ้านของแฟนเคยทำร้านอาหารมาก่อน อย่างนี้เราก็เลยย้ายจากที่บ้านแฟนอะมาอยู่ตรงนี้ครับ
ครับครับและทีนี้เราทำเป็นลักษณะของร้านอาหารด้วยแล้วก็มีโซนที่เป็นสวนสัตว์ด้วยเราคิดว่าจะเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดด้วยไหมครับ
ใช่ครับ ก็จะพัฒนาให้อ่างทอง น่าเที่ยวน่าอยู่ขึ้นไปครับ
ภายในนี้มีอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วเนี่ยจะพบกับอะไรยังไงบ้างครับ
ถ้าเข้ามาแล้วพบกับ ก็จะมีบึงด้านหน้าเลยครับ ก็จะมีพวกมีเรือถีบให้ถีบ มีไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ มีปลาคาร์ฟให้อาหารปลาได้ แล้วด้านในก็จะมีสวนสัตว์ครับ
ครับสัตว์ที่เรานำมาแสดงเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเช่น ก็จะมีแกะครับ มีแกะ มีนกกระจอกเทศ มีกวาง มีแรคคูน มีเมียแคท มีแพะแคะ
ครับ
มีอีกหลายชนิดนะครับ
โอ้ก็หลายอย่างเหมือนกันเพราะนั้นก็กลายเป็นว่าทำให้ตรงนี้ก็กลายเป็นเหมือนเป็นสวนสัตว์ย่อมๆในตรงนี้ด้วยนะครับแนวคิดทำไมถึงมาคิดทำตรงนี้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมถึงมีไอเดียยังไงบ้างครับ
ไอเดียเดิมทีถ้าเกิดทำร้านอาหารอย่างเดียวอ่ะ ผมมองว่าถ้าเกิดว่ามาทานอาหารด้วยมีเด็กมาด้วยก็อยากจะให้เด็กอ่ะเขามาทานอาหารด้วยได้เที่ยวไปในตัวได้จบครบของเราที่เดียวครับ
ถ้ามองว่าการท่องเที่ยวในปัจจุบัน คุณแป๊ะคิดว่าคนต้องการอะไรในปัจจุบันเนี้ยสมมติว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าหรือว่าประชาชนเวลาเขาอยากไปเที่ยวตามสถานที่หรือสมมุติว่ามาอ่างทองอย่างเนี้ยเขาต้องการสิ่งใดหรือยังไง
ถ้าอย่างนี้ผมคิดว่า มาเที่ยวถ้าเกิดมาทานอาหารก็อยากจะให้ลูกเขา ลูกคนที่มาด้วยกัน อยากคนเราอยากเห็นลูกมีความสุขอะครับก็มาที่เราเนี่ยผมว่าเราน่าจะมอบความสุขได้เต็ม
นะก็คือพาเด็กๆมาได้คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะนั่งทานอาหารไป
ใช่ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ลูกๆก็อาจจะมาวิ่งเล่นดูสัตว์อะไรต่างๆพวกนี้
ใช่ครับ
นะครับ ทำตรงนี้มา นานแล้วหรือยังแล้วในอนาคตเราคิดว่าจะต่อยอดไปถึงขั้นไหนที่เราได้มองกันไว้ครับ
อืม ทำมาร้านอาหารทำมาได้9 เดือนแล้วครับ ถ้าต่อยอด ก็ยังไม่มีโปรเจกต์อะไรนะครับเอาแค่นี้ก่อน
ก็ทำกันเห็นว่าเป็นในครอบครัวด้วย
ใช่ครับทำครอบครัว
ทำกันเองหมดเลยไหมครับเช่นการออกแบบการวาง พื้นที่อย่างเช่นว่า ตรงนี้ต้องมีหุ่นไดโนเสาร์นะตรงนั้นต้องเป็นแอ่งน้ำหรือว่าสวนสัตว์เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เราทำยังไงเราเล่าให้ฟังหน่อยในช่วงนั้นทำยังไงบ้าง
ก็ออกแบบกันเองหมดเลยครับ
ครับ
อันไหน มาลงแล้วไม่ถูกใจก็รื้อออกทำใหม่รื้อออกทำใหม่จน มันสมบูรณ์เต็มที่ที่สุดในตอนนี้ครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ทำมา
ก็ดีครับดีขึ้นเรื่อยๆ ครับ
ลูกค้าเขาบอกว่ายังไงบ้างครับ
ลูกค้าส่วนมากแนวครอบครัวก็ happy นะครับ ทุกคนมาก็ feedback กลับไปก็ดีดีครับ
ในการเปิดบริการเนี่ยเปิดในโซนไหนบ้างสวนสัตว์เปิดตลอดไหมเปิดถึงเวลาไหนร้านอาหารหรือว่ามีในส่วนของคาเฟ่ด้วยไหม
ก็ ร้านอาหารก็มีทั้งคาเฟ่ ร้านอาหารสวนสัตว์เปิดตั้งแต่เวลา 11 โมงถึง 4 ทุ่มครัวปิด 2 ทุ่มครึ่งครับ
อ๋อครับเมนูอาหารเดี๋ยววันนี้คุณแป๊ะจะนำมาแนะนำคุณผู้ชมด้วยนะครับเมนูอาหารที่เป็นของเด็ดของร้านเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ มีหลายอย่างเลยครับ
เช่นอะไรบ้างครับ
ยกตัวอย่างเช่นก็ ปลาทับทิมรักน้ำครับ แกงส้มแป๊ะซะครับ แล้วก็ข้าวหมูเยอรมันครับ
อืม
ครับต้องลองครับ
ราคาย่อมเยา
ใช่ครับ
<laughs> มาที่นี่ได้ก็มีที่นั่งแบบที่เราเห็นนี้ก็จะเป็นลักษณะของซุ้มเป็นซุ้มอาหารที่อาจจะอยู่ติดกับ ริมน้ำด้วยนะฮะที่เราได้จัดวางเอาไว้นะฮะแล้วก็จะมีโซนต่างๆนี่นั่งได้สบายแนะนำหากจะมาเป็นครอบครัวเนี่ยมาช่วงเวลาไหนบ้างครับ
ช่วงเย็นจะเหมาะครับ
อืม
ช่วงเย็นจะเหมาะถ้าเกิดช่วงกลางวันจะแดดแดดหน่อยครับ
ก็อาจจะร้อนนิดหนึ่งแต่ถ้าร้อนก็มีคาเฟ่อาจจะมีน้ำที่เป็นอาจจะกาแฟอะไรต่างๆพวกนี้ก็มีเมนูพวกนี้ด้วยคนชอบสั่งเมนูอะไรบ้างครับ
ครับ มีครับมีครบ ก็พวกชากาแฟทั่วไปเลยครับพี่
อืม
ครับราคาของเราย่อมเยา
ก็เรียกว่ามีเมนูหลากหลายให้เลือก
ครับ
จะเลือกแบบไหนก็ที่ท่านชอบ
ครับ
นะครับก็มาได้เลยนะครับสถานที่นะตรงนี้เองหากจะบอกคุณผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับอาจจะมาจากกรุงเทพมหานครนะฮะแล้วก็มาที่อ่างทองเนี่ยเขาเรียกว่าตรงนี้เขาเรียกว่าจุดไหนยังไงแล้วก็สถานที่จอดรถอะไรยังไงบ้างครับ
สถานที่ตรงนี้เรียกว่าเส้นเลี่ยงเมืองครับอยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลอ่างทองครับอยู่ตรงข้ามกรมที่ดินจังหวัดอ่างทองครับ
ก็เรียกว่าอยู่ในตัวของจังหวัดเลย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าจะให้คุณแป๊ะแนะนำว่าถ้าจะมาเที่ยวอ่างทองเนี่ยนอกจากจะมาเที่ยวที่ของคุณแป๊ะแล้วเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนได้อีกแนะนำทริปสั้นๆให้หน่อยครับ
ก็มีวัดต้นสนครับมีวัดม่วงครับมีสองวัดนี้ครับที่แนะนำครับ
ครับอ่างทองนี่วัดเยอะหน่อยนะ
ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นอีก จังหวัดนะครับเป็นเมืองรองนะครับที่สามารถมาท่องเที่ยวได้นะครับอ้าวก็เดี๋ยวให้คุณแป๊ะได้ฝากถึงคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะมาทานที่ร้านของคุณแป๊ะมาคาเฟ่ด้วยแล้วก็มาเที่ยวชมสวนสัตว์เนี่ยแนะนำหน่อยครับแล้วก็ฝากเชิญชวนผู้ชมครับ
ก็ ฝากร้านบ้านรักน้ำคาเฟ่ด้วยครับจังหวัดอ่างทองครับอยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลอ่างทองครับตรงข้ามกับกรมที่ดินจังหวัดอ่างทองครับ
ครับผมโอเคนะครับก็อย่างไรก็แล้วแต่มาเที่ยวพาบุตรหลานของท่านมาเที่ยวก็ได้นะอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็มาบรรยากาศยามเย็นแบบนี้ที่เรามาถ่ายทำในวันนี้ก็ช่วงบรรยากาศอากาศดีมากๆนะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณแป๊ะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เรานะครับได้ไปนะครับเดินเล่นที่ Mini Zoo นะครับเป็นสวนสัตว์ที่มีสัตว์ต่างๆเนี่ยมากมายนะครับก็เพลิดเพลินเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่อยากจะแนะนำนะครับให้คุณผู้ชมหากมาเที่ยวที่จังหวัดอ่างทองนะเข้ามาในตัวเมืองเลยนะครับก็ไม่ไกลนะครับมาเที่ยวแบบนี้ได้นะครับและนอกจากนี้อย่างที่เราเห็นนี้มีเมนูมากมายเลยนะครับมีเมนูอาหารที่ทางร้านวันนี้นำมาให้ทางรายการนะครับได้ชิมแล้วก็ นำเสนอกับคุณผู้ชมด้วยนะครับรวมถึงมีคาเฟ่ด้วยนะครับที่จะเป็นน้ำแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมอยากจะทานอะไรก็สั่งให้ทางร้านเนี่ยมีครบทุกอย่างเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีหลายเมนูอันนี้คือ ขาหมูเยอรมันนะฮะอันนี้แกงส้ม แกงส้มมีอะไรอีกฮะ ปลาทับทิมรักน้ำอ๋อก็เป็นของขึ้นชื่อของทางร้านด้วยเหมือนกันมีอะไรอีกฮะตรงนี้ ยำหอยนางรมนะฮะอันนี้คือ ต้มยำขาหมูนะฮะแล้วก็ขยับมาก็เป็นอันนี้ก็ ผัดฉ่าปลาคังอันนี้นะฮะ ลาบเป็ดหนังกรอบนะถัดมา อะไรนะฮะ ตำหลวงพระบางนะฮะอาจจะเป็นตำอะไรฮะเนี่ย เส้นมะละกอโอ้โห
เส้นมันจะใหญ่
อ๋อโอ้โหน่ารับประทานมากแล้วอันนี้ก็จะเป็น กุ้งทอดเกลือแล้วก็ปิดเมนูตรงนี้ กุ้งกระเบื้องอันนี้เป็นกุ้งเหรอครับข้างในนี้ อ๋อทำเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆแบบแซนด์วิช แต่ว่าเรียกว่ากุ้งกระเบื้อง โอเคนะครับอันนี้คือเมนูที่ทางร้านอยากจะนำเสนอจริงๆแล้วมีอีกหลายเมนูนะฮะที่คุณผู้ชมนะฮะมาเลือกสรรได้มากมายแล้วก็มานั่งบรรยากาศแบบนี้ยามเย็นแบบนี้ได้ที่นี่เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเมืองรองนะครับที่จังหวัดอ่างทองนะครับก็ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปทานอาหารที่อยู่บนโต๊ะนี้ทั้งหมดเลยโอ้โหตอนนี้นั่ง จัดรายการไปด้วยนะฮะแล้วก็กลืนน้ำลายตัวเองไปด้วยนะฮะลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีทั้งกิจกรรมการเข้าชมสวนสัตว์บรรยากาศก็ดีดีมายามเย็นนี่บรรยากาศดีมากนะครับถ่ายรูปสวยด้วยอีกทั้งยังมานั่งรับประทานอาหารที่อร่อยนับว่าเป็นอีกหนึ่งอันซีนด้านการท่องเที่ยวเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่อยู่ใจกลางเมืองอ่างทองรับรองหากมาเที่ยวมาไหว้พระหรือว่าแวะมาทำธุระที่จังหวัดอ่างทองก็แวะมาเช็คอินไม่ผิดหวังแน่นอนครับ